สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ เรากำลังเดินดื่มกาแฟท่ามกลางต้นไม้ครับเมื่อวานนี้นะผมได้ไปดูข่าวมาเขาบอกว่ามีผู้ประกอบการรายหนึ่งครับ โดนคนที่เป็นสรรพากรปลอมเนี่ยโทรมาแล้วบอกว่าเขาค้างภาษีครับ ด้วยความกลัวครับก็เลยทำตามเขาก็คือเขาให้ลิงก์อะไรมาแล้วก็เลยไปกดลิงก์พอกดลิงก์เข้ามาเท่านั้นฮะเงินในบัญชีของตัวเองหายไปแสนกว่าบาทครับ ซึ่งตรงนี้ น่ากังวลใจมากเลยนะครับ ใครก็ตามที่บอกว่าเป็นสรรพากร แล้วโทรมาหาเราเนี่ยนะครับ เราจะเชื่อหมดเลยแล้วเราจะมีความกลัวอยู่ในช่วงเวลาที่เขาโทรมา กังวลใจมากฮะก็เลยต้องทำตามเขาแต่ว่าสรรพากรโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราเสียภาษีผิดพลาดหรือเขาต้องการที่จะมาประเมินภาษีเราเนี่ยเขาไม่ได้โทรศัพท์มานะเดี๋ยวถามอาจารย์เจี๊ยบดีกว่าครับอาจารย์เจี๊ยบมีประสบการณ์ด้านนี้อาจารย์เจี๊ยบช่วยบอกหน่อยครับมันเป็นยังไงครับเวลาที่สรรพากรเขาบอกว่าเรายื่นภาษีผิดหรือต้องการให้เรายื่นภาษีให้ถูกต้องอะไรประมาณนี้เขาจะโทรศัพท์มาไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ไม่ค่ะอาจารย์เขาไม่ได้โทรศัพท์มานะคะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เอาแล้วเขาทำไง
เขาจะส่งเป็นจดหมายมานะคะ ซึ่งเป็นเอกสารราชการเลยออกจากกรมสรรพากรพื้นที่นั้นๆที่เราตั้งอยู่
ครับ
ถ้าเราตั้งอยู่จังหวัดไหนก็จะออกจากจังหวัดนั้นนั่นแหละค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าให้เราเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
อืม
ให้ไปพบเจ้าหน้าที่สรรพากรแล้วก็ให้เบอร์โทรไว้
ครับ
นะคะ และเบอร์โทรที่ว่านี้ก็เป็นเบอร์โทรของสรรพากร
ครับ
เช่น ถ้ากรุงเทพก็ขึ้นต้นด้วย 02 ถ้าเป็นจังหวัดอุบลราชธานีก็ 045 อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นจังหวัดอื่นๆล่ะขึ้นต้นด้วยอะไร
ก็เบอร์จังหวัด <laughs> ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เป็นคนจังหวัดนั้น รู้เฉพาะอุบล
เพราะเป็นบ้านเกิดตัวเอง
โอเคก็แปลว่าจะส่งหนังสือมาแล้วให้เราไปติดต่อในสถานที่ราชการเท่านั้น
ใช่ค่ะอาจารย์หากเราไม่สามารถไปได้ด้วยตัวเอง
ครับ
เราสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปแทนได้ค่ะ
ครับ
จะไม่มีการโทรศัพท์มาเลย ถ้าเราได้รับโทรศัพท์จากใครก็แล้วแต่และอ้างตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรให้รู้เลยว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วจะมีไหมที่สรรพากรบอกว่าให้คุณมาจ่ายเงินเท่านี้จากเดิมที่คุณจะต้องเสียเท่านั้นเท่านี้แล้วคุณโทรศัพท์มาแล้วบอกให้จ่ายเลยไม่มีนะ
ไม่มีอาจารย์เขาจะให้เราเตรียมข้อมูล เตรียมเอกสารไปบอกกับทางเจ้าหน้าที่ก่อน แล้วเจ้าหน้าที่ถึงจะตรวจว่าเราเป็นผู้ที่เสียภาษีถูกต้องครบถ้วนไหมถ้าไม่ครบเขาถึงจะประเมิน
อืม อืม
นะคะเขาจะไม่มีการที่จะมาโทรศัพท์มาหาเราก่อน โดยที่เราไม่ได้รับจดหมายเลยไม่ใช่นะคะ
อืม อืม
แต่ก็เข้าใจผู้ประกอบการท่านนี้นะคะ อาจจะเสียภาษีไม่ครบก็กังวลใจเนาะขึ้นชื่อว่าสรรพากรใครๆก็กลัวค่ะ
อืมใช่ใช่ ครับ
นะคะ กลัวว่าตัวเองจะเสียภาษีไม่ถูกต้องกลัวจะถูกประเมินภาษีย้อนหลังต่างๆนานาคือด้วยความตกใจด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ